นี้ข้าต้องขอฝากเจ้าอนัญทิพย์ไว้ที่เมืองท่าคอยด้วยเจ้าค่ะ
อย่าห่วงเลย ลูกข้าเจ้านางมณีหยาดเนี่ยจะช่วยดูแลให้
เชิญเจ้าพี่พักผ่อนตามสบายแต่เจ้าค่ะ หากมีอะไรให้ข้ารับใช้ก็ขอให้บอกนะเจ้าค่ะ
ขอบใจมณีหยาด ถ้าข้าได้เป็นพระนางหน่อเจ้าเมื่อใด ข้าจะตอบแทนคุณเจ้าอย่างงามทีเดียว คนอย่างข้า ไม่ลืมคุณใคร
เจ้าพี่จะไปไหนเจ้าคะ
ข้าจะไปไหว้พระ ขอพรให้เจ้าพี่เมืองคุ้ม รบชนะข้าศึก เจ้าจะไปกับข้าด้วยไหม
เจ้าค่ะ ทางโน้นนะเจ้าค่ะ หลวงพ่อที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นักเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองท่าคอย ข้าเจ้าว่าเจ้าเมืองคุ้มต้องรบชนะข้าศึกแน่ๆเลยเจ้าค่ะพระเจ้าพี่อธิษฐานหรือบนบานศาลกล่าวท่าน
คุณพระคุณเจ้า ข้าเจ้าขอไหว้สา ขออำนาจบารมีแห่งท่าน จงดลบันดาลให้เจ้าพี่เมืองคุ้มรบชนะข้าศึกด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้าดีใจจัง ที่เจ้าพี่ทำการนี้ได้สำเร็จ อ๋อ เจ้าขนองและเจ้าพี่เมืองคุ้มเป็นอย่างไรบ้าง บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เจ้าหลวงสบายดีเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เป็นคนดี ผีคุ้มผีป้องอยู่แล้ว
เจ้านางทิพย์ เจ้าหลวงเมืองคุ้มให้ข้ามารับเจ้านางกลับเมืองทิพย์เจ้าค่ะ
เจ้ามีทหารติดตามมากี่คน
6 คนเจ้าค่ะ
6 คน นี่ เจ้าพี่สั่งให้เจ้านำทหารมา6 คนมารับข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่กลับ ไปบอกเจ้าพี่ของเจ้าเลย ว่าข้าไม่กลับ ข้าไม่กลับไม่กลับ เอาทหาร6 คนมารับข้า ทำเหมือนข้าเป็นนักโทษเป็นหนังข้าไทย ก็ไหน ในสัญญาว่าจะยกข้าให้เป็นพระนางหน่อเจ้าแล้วทำกับข้าอย่างเงี้ย ใครเล่า มันจะว่าสาข้า
เจ้าพี่ เจ้าพี่มาอยู่ที่นี่นี่เองข้าเจ้าตามหาตั้งนาน
ตามหาข้าทำไมกัน
ข้าเจ้าจะชวนเจ้าพี่ไปวัดนะเจ้าค่ะ
เจ้าไปคนเดียวเถอะมณียา การของเจ้าพี่เมืองคุ้มก็สำเร็จแล้ว ข้าคงจะไม่ต้องพึ่งพระ พึ่งเจ้าเมืองท่าคอยอีกแล้วล่ะ ข้าจะกลับคุ้มของข้า
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไม่สบายใจเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ น้ำข้าไทยคนใด ทำให้เจ้าพี่โกรธเจ้าคะ น้องจะได้จับมันมาเคี่ยน
เจ้าอย่าเดาเลยมณียา
แต่เจ้าพี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้ หรือว่า เจ้าพี่โกรธน้องเจ้าคะ
ข้าไม่ได้โกรธเจ้า เจ้าจะอยากรู้ไปทำไมนะ ข้าบอกให้ก็ได้ เจ้าพี่เมืองคุ้มได้บัลลังก์จากเจ้าหลวงบุรพาคามาแล้ว แต่กลับสั่งให้เจ้าคนนองนำทหารมารับข้าแค่6 คนน่ะ ข้า อายนะ เจ้าพี่เมืองคุ้มไม่ให้เกียรติข้า คอยดูนะ เจ็บใจนะ เกียรติยศของเจ้าพี่เมืองคุ้ม ไม่มีแม้กระทั่งสรี ร่ม และก็นางข้าไทย
ข้าเกรงว่าจะไม่สะดวกเจ้าค่ะ ก็เลยว่าจะมารับเจ้านางตอนหัวรุ่ง เจ้าหลวงให้ข้าจัดกองเกียรติยศมารับเจ้านางอย่างสมเกียรติ ขณะนี้รออยู่ที่ชายแดนเมืองท่าคอยเจ้าค่ะ
แต่ข้าจะไม่รอถึงหัวรุ่ง ข้าจะไปตอนนี้
แต่ข้าเกรงว่า
ไม่มีแต่ ถ้ากองเกียรติยศพร้อมสับเมื่อใด เจ้าก็ต้องไปเรียกข้าตอนนั้น
เจ้าค่ะ
มณียา ข้าจะกลับเมืองทิพย์
วันพรุ่งหรือเจ้าคะ
ไม่ใช่ ข้าจะกลับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ ข้าเจ้าว่าเจ้าพี่กราบลาเจ้าพ่อเจ้าแม่ของน้องก่อนดีไหมเจ้าคะ
อย่าเลย ใจคอข้าตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองทิพย์แล้วก็อยู่ที่เจ้าพี่เมืองคุ้มจะหมดแล้ว เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าก็ไม่ได้สิ้นในวันนี้วันพรุ่งดอก ข้าควรจะได้มาไหว้สาสักวันหนึ่ง